พิธีฝังศพลอยฟ้า เป็นธรรมเนียมการฝังศพ โดยการนำไปแขวนไว้กับภูเขา ตั้งไว้เคียงข้างหน้าผาสูงชัน แทนที่จะขุดหลุมฝังลงไปในใต้ดิน ซึ่งพิธีนี้ยังคงมีอยู่ที่หมู่บ้านซากาดา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ ชาวซากาดานั้นสืบทอดพิธีนี้มาร่วม 2,000 ปีแล้ว โลงศพบางโลงอาจมีอายุมากกว่า 100 ปี ซึ่งพอเริ่มเก่าและผุพัง โลงก็จะแตกเพราะรับน้ำหนักไม่ไหว ปล่อยให้ซากภายในร่วงหล่นลงสู่พื้นเบื้องล่าง แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นสาเหตุให้ชาวเมืองหยุดพิธีกรรมนี้แต่อย่างใด เพราะพวกเขาเชื่อว่า ยิ่งแขวนโลงศพไว้สูงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ผู้ตายนั้น เข้าใกล้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ และพระเจ้าได้มากที่สุด ซึ่งก่อนจะนำโลงศพไปแขวน พวกเขาก็ต้องป้องกันไม่ให้ของเหลวจากศพที่กำลังเน่าเปื่อยไหลหยดลงมาเบื้องล่าง ด้วยการนำศพไปรมควัน ก่อนที่จะนำเข้าโลง เมื่อศพมีความแห้ง ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นได้ เป็นหลักการใกล้เคียงกับการทำมัมมี่นั่นเอง